อ่ะสวัสดีค่ะบริษัทพักกระดาษนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าช่างเรานะคะ เช็คอะไรมั่งนะคะ แต่ละคันนะคะ แต่ละ แต่ละรุ่นแต่ละคันนะคะ แล้วแต่สภาพที่จะมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะคะ เป็น ISEKI ดีเซลแปดแถวนะคะ ตัวนี้มาก็ นี่นะคะ แผงก็จะผุประมาณนี้เลยนะคะ แตกนะคะ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นของใหม่นะคะ ตัวนี้ ของใหม่นะคะ นี่นะคะ ช่างเราก็จะใส่ให้ เราก็จะมีการเช็คหัวปักทุกหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแล้วแต่นะคะ เราจะเช็คทุกหัวนะคะ ถ้าตัวไหนสึกหรอหรือพัง เราจะมีการเปลี่ยนใหม่นะคะ โดยใช่ไหมช่าง วันนี้เปลี่ยนกี่แผงครับ แปดแผงนะคะ นี่นะคะ จะเป็น ISEKI รุ่น พี แซด แปดสิบ ดี นะคะ เป็นของดีเซลสามสูบนะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่แสนเก้านะคะ ดีเซล เราก็จะมีการเปลี่ยนแผงใหม่ให้หมดแปดแผงนะคะ ของร้านเราจะมีเช็คทุกจุดนะคะ ถ้าตัวไหนสึกหรอนะคะ หรือว่าผุพังมานะคะ เราทำการเปลี่ยนแล้วก็บิวให้ใหม่นะคะ เพื่อลูกค้าจะได้เอาไปใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ เรื่องอะไหล่ลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีอะไหล่ทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงนะคะ หัวปักนะคะ แผงขาวนี่เราก็มีนะคะ สายพานเราก็มีนะคะ นี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ถอดเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ที่ร้านเรานะคะ เราไม่ได้ขายตามสภาพนะคะ เราเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้อบรถดำนารถเกี่ยวนะคะ อุปกรณ์การเกษตรที่ผ่านจากบริษัทพักกระดาษเทรดดิ้งเรานะคะ เราจะมีทีมงานผู้ชำนาญการนะคะ ทีมนี้จะเป็นทีมน้องช่างนะคะ ของรถดำนานะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็เราเข้าช่องตรวจเช็คเหมือนกันนะคะ ISEKI เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะล้อเพลาซีลูกปืนนะคะ สลิง อันไหนที่มันตายหรือมันเสียมาจากญี่ปุ่นนี่เราทำการเปลี่ยนแล้วก็บิวให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ปกติจะไม่ได้เปลี่ยนทั้งแผงแผงค่ะ พอดี ตัวนี้สภาพมาไม่สวยนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนของใหม่เลยนะคะ ท่านใดนะคะ หาอยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ บริษัทพักกระดาษเทรดดิ้งเรานะคะ ตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แอดมินเพจเรานะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งใหม่ทั้งเก่าและที่แนะนำมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ